อ่ะนี่จะเข้าเตาแล้วนะนี่น้องๆเคยเห็นกันไหม บีมบอก Amazing เขาเข้าไปแล้วเข้าเตาไปแล้ว อ๋อ
ถ้ามีไฟ
นี่ปาบาทกลับมาจากร้านพิซซ่า เจอหิ่งห้อยด้วยอ่ะ
นี่หิ่งห้อยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
เราไม่ได้ทำร้ายเขานะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาเราไม่ได้ทำร้ายเขา
บีมเขาอยากเห็นหิ่งห้อย
เดี๋ยวปิดแฟลชดูดิเห็นแสงไหมมีตัวเดียวเองเหรอ
นี่ไง
ไหน
อากีก็พีบ
นี่ไงนี่ไงกระพริบแล้ว นั่นไง สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ปาบาสจะพาน้องบีมมากินพิซซ่าที่ร้านเพื่อนปาบาสนะนี่ร้านนี้เลยพิซซ่าสดและร้อนไวกายพิซซ่าอยู่ที่บ้านโป่งนะนี่ถนนเส้นร.9ปาเข้าไปในร้านกันโอ้บีมไปลองขี่รถดิเท่รถเท่เลยอ่ะ <laughs> ดูแม่บีดิ อยากขี่ถ้าผมบอกให้ขี่ไม่ขี่นี่มากินพิซซ่าหรือมาเล่นรถเขา <laughs> อ่ะไป
รูปหน่อย
ใส่รูปเข้าไปในร้านกัน เดี๋ยวดูของทานเล่นกินสักอย่างหนึ่งบีมมาถึงกินน้ำแล้ว บีมกินอะไรบีมดูเมนูบีมเนี่ยร้านเนี่ยเขาเป็นพิซซ่าเตาถ่านนะใช้เนี่ยดูเนี่ยที่อบพิซซ่าเราเข้าไปดูไปไหมไปปะข้างในเป็นไงไปดูดิตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบแก๊สแล้วนะเพราะว่าเวลาคนเข้ามากินเยอะๆทำไม่ทันแล้วมันฟุ้ง แต่ก่อนนะเป็นเตาถ่านเนี่ยดูดิไฟลุกเลยบีมบอกปื๊ดปื๊ดปื๊ด บดให้ละเอียดเชฟ ใส่ปั๊บพิซซ่าสุกแล้วกรีดฟืบตัดเป็นชิ้นฟืบฟืบพยา เนี่ยบีเดี๋ยวพอบีมาดูเดี๋ยวพอเราไปทำที่บ้านเราต้องนวดอย่างนี้นะ นี่ไงที่บอกว่าให้เอาแป้งโรยแบบนี้แบบนี้ดูนะ อันนี้ถาดใหญ่นะครับอันนี้ถาดเล็กแม่ค้าบอก อู้อันนี้ใหญ่มาก ทาซอสครับขั้นตอนต่อไปทาซอสปึ๊บ ไอ้บีมอะไร บีมสนใจ
บีมอยากทำซะแล้ว
บีมอยากทำเดี๋ยวกลับไปบ้านเราไปทำกันไง นี่ครับถึงขั้นตอนการใส่หน้าครับใส่หน้าอันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้เปปเปอโรนีจ้า เด็กๆก็ชอบ
เหมือนแฮมบีมชิมมะเหมือนแฮมเลยอ่ะ
ชิมไหม
บีมลองกัดหน่อย อ่ะเอาบอกกินได้เลย
ให้เอา
เป็นไงเหมือนแฮมใช่ป่ะ
อีกเดียวก็ได้
อ๋อ มีสองหน้าครับต้มยำกุ้ง
อันนี้จะเผ็ดจัดจ้าน
กินสุดยอด หิวเลยอ่ะ นี่จะเข้าเตาแล้วนะนี่น้องๆเคยเห็นกันไหม บีมบอก Amazing เขาเข้าไปแล้วเข้าเตาไปแล้ว อ๋อ นี่ครับเราสั่งนักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายมากินด้วยครับ อ่ะบีบซอสบีบซอส เฟรนช์ฟรายนักเก็ต น่ากินอ่ะ
ชิมมั้ง
ร้อนร้อนเป่าก้อนเป่าก้อนโอ้โหอร่อยนะครับนี่ปาบาสชิมเฟรนช์ฟรายไปกรอบมากบีมบอกเฟรนช์ฟรายกรอบมาก เดี๋ยวฟังกันครับฟังเสียงครับฟังเสียง
เดี๋ยว ฟังเสียงดิ
โอ้โห โอ้โห กรอบจริงกรอบจริง
บอกว่ากรอบมาก
กรอบมาก อ่ะตอนนี้ปาบาสแม่บีน้องบีมก็กินกันเสร็จแล้วละแล้วเราก็ซื้อกลับบ้านด้วยอันนี้เป็นชุดที่กลับไปทำเองได้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำพิซซ่าที่บ้านกินกันสำหรับคลิปนี้ปาบาสแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีเขาสวัสดีด้วย ถ้ามีไฟ
นี่ปาบาสกลับมาจากร้านพิซซ่าเจอหิ่งห้อยด้วยอ่ะ
นี่หิ่งห้อยหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
เราไม่ได้ทำร้ายเขานะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาเราไม่ได้ทำร้ายเขา
บีมเขาอยากเห็นหิ่งห้อย
เดี๋ยวปิดแฟลชดูดิเห็นแสงไหมมีตัวเดียวเองเหรอ
นี่ไง
ไหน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 
อากีก็พีบ
นี่ไงนี่ไงกระพริบแล้ว นั่นไง ว้าว
กระพริบเป็นจังหวะ
ใช่
นี่ได้เห็นสมใจ
โอ้จากคลิปที่แล้วนะที่ถ่ายว่าพาบินไปดูหิ่งห้อยหลังบ้านก็ไม่เจอนี่วันนี้บินมาดูหน้าบ้านเลยอุ้ยที่ ว้าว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 ไต่ตามมือบีมไปแล้ว
ว้า <laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.